สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นกพาเข้าป่าเก็บ เห็ดผึ้งหวานกันนะคะดูดูดูค่ะดู ดูดอกนี้ดอกอ่อนๆเออๆเลย ดอกออกมาก วันนี้ลมแรงหน่อยนะคะ เสียงลมจะแรงมากอะวันนี้ ดอกอ้อๆเลยค่ะดูทุกคน วันนี้มาเก็บเห็ดใกล้ป่า อ่าเขาเรียกอะไรป่ามันใกล้สนามบินนะคะ เสียงเครื่องบินดู เจออีกแล้วค่ะดอกงามๆ ป่านี้ได้ เรียกว่าอะไร ได้เห็ดแฝก อยู่นะ เยอะอยู่ โอ้ยมาดูค่ะดูทุกคน งามคัก งามแน่ งามแท้ๆออกเป็นคู่ คุณน่ะ ปาด อุ้ยสะออนคักค่ะเนี่ย สวยงามมาก ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะป่านี้ แต่ป่านี้ยุงเยอะมาก ดอกอ้อๆเลยค่ะ ทุกคนดูดอกนี้ค่ะ แก่แล้วใหญ่ละ แต่ อู้ อุ้ย ป๊าดดอกไปเริ่มเลย โอ้ย แล้วก็ดอกอ่อนๆอยู่ข้างๆด้วย อุ้ยงามค่ะงามค่ะ โอ้ยดูขาดอกนี้ด้วยค่ะดู พุ่นน่ะ ขายังใหญ่ ดอกสวยมากค่ะอ้าวร่วง <laughs> กิ่งกิ่ง คนก็จะล้มโอ้ย เห็ดป่านางงามนกปีนี้ฮะทากเยอะมากเลยค่ะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะ เสียงลมแรงมากค่ะวันนี้ ขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดอกนี้ หมวกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ขาแน่นมาก ได้อยู่ได้อยู่ ป๊าดดูขาดอกนี้ค่ะทุกคนดู โอ้โหสวยมาก ขาดู โอ้ย สวยจริงๆ ดอกตะมุตะมิ โหปีนี้ ป่าเนี่ยทากเยอะมากเลยอะ มาทีไรไม่เคยจะทันทากเลยนะ หมดอีกแล้วค่ะ มดป่าสนโอ้ยแทงตาสะดอ ป๊าดพุ่นนะ ขาอวดจั่ว ดู ดอกขาว ขาจั่วเลย แมงวันทองอย่างเยอะ ดอกนี้หมวกไม่ค่อยสวยเจอกินไปเยอะ แก่ ขา เราเอาขามันค่ะ งัดยากแท้ ปาด ปาดทุกคนดู จะกลับแล้วถึงมาเจอดอกงามๆ อันนี้แก่แล้ว ค่ะดูดอกนี้ ปาดดอกนี้งามแท้งามว่า งามคักจริงๆค่ะดูโอ้ ปาดดอกนี้ก็งาม งามจริงๆ เรากำลังออกจากป่านั้นนะมาเจอดอกงามน่ะ โอ้สะออนดอกนี้ดูทุกคนดู หอมแท้ อันนี้ ฝ่อหน่อยนึงข้างล่างแต่ก็ยังงามอยู่ค่ะ